สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Far Fun
React
พบกับพวกเราทั้ง 3 คนอีกเช่นเคยในวันนี้ EP ที่ 3 แล้วนะครับ ขอแนะนำตัวก่อนอาจารย์ที่อ่านครับ
อาจารย์พี่จิมมี่จากสาขาวิศวกรรมโลจิสติกส์ค่ะ
อาจารย์พี่อีฟจากสาขาภาษาต่างประเทศเพื่อธุรกิจค่ะ
โอเคนะวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ EP ที่ 3 แล้วนะเราไปดูกับเราพบกันทั้งมา
ใช่ค่ะ
2 EP แล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นการรับชมนะ React พิธีประสาทปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นของเรา วันนี้เราจะมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันก็คือรุ่นที่ 18 กับรุ่นที่ 19
นี่เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่เราจะเข้านะคะพาท่านผู้ชมไปดู React นะคะ แต่ว่า
ใช่
เรามาขายของกันก่อนได้ไหมพี่อ่านค่ะ
เรามีสิ่งดีๆมานำเสนอทุกท่าน นั่นก็คืออะไรจิมมี่
นี่เราไม่อยากจะโชว์เลยขอลุกโชว์หน่อย
เราจะขายเสื้อช็อป
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะคะ
อ๋อเหรอก็เห็น
เสื้อเสื้อ
เสื้อข้างในนะคะ เห็น
เสื้อของเรา
นี่เสื้อช็อป
เห็นแต่จับอย่างนี้ใช่ไหม
เราจะขาย
นึกว่าจะขายเสื้อช็อป
โชว์เสื้อข้างในนะคะ เสื้อข้างในของเราเนี่ยเห็นไหมมาเป็นธีมเดียวกันเลยนะคะ
ใช่ใช่
3 EP ด้วยกันนะคะ เป็นเสื้อแบบ limited edition นะคะ ของมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นนะคะ
มีชื่อรุ่นไหมคะชื่อรุ่น
ชื่อรุ่นอะไรเดีย
New Gen
ชื่อรุ่น New Gen นะคะ
ชื่อรุ่น New Gen
ฟรา T-shirt New Gen นะฮะก็จะเป็นสีน้ำเงินเอ้ยสีน้ำเงินใช่ไหมสีอะไรนะ
ใช่ ใช่ สีแบบน้ำเงินกรมท่า
blue blue
blue นะคะ
blue นะฮะ
ใช่แล้ว นี่ด้วยนะคะ
ฟาครับรุ่น Limited Edition จะเป็นแก้วนำ
ใช่ นะคะเป็นแก้ว้น้ำนะคะ เป็นของที่ระลึกพรีเมียมนะคะ ซึ่งสามารถหาซื้อกันได้แล้วนะคะ
ใช่
ในช่วงงานวันรับปริญญานี้เองนะคะ
และที่สำคัญเรายังมีเสื้อที่เขาเรียกว่าเป็นเสื้อแบบเป็นเสื้อที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นของเรา
นี่เลย
นั่นก็คือเสื้อฟา
ใช่เป็น
T-shirt รุ่นวินเทจนั่นเองที่นายแบบเราใส่อยู่ตรงนี้นะ
ใช่ แม่โอ้โหนางแบบ
สีเทาแล้วก็มีตรามหาวิทยาลัยสีเหลืองนะ
ใช่
แอบแซวนางแบบสวยนะคะ
นาง
<laughs> แอบหัวเราะ
โอเคทุกท่านนะฮะก็ทั้ง ผู้ปกครองนะคะทั้งผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านรวมไปถึงพี่ๆบัณฑิตน้องๆที่เป็นนักศึกษาก็ตามเนาะหรือรวมถึงศิษย์เก่าก็สามารถมาช้อปปิ้งได้ในวันงานรับปริญญาเราจะมีบูธจัดแสดงสินค้าและจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับมหาลัยฟาร์อีสเทอร์นของเราในงานด้วยนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
โอเคนะคะก็จบไปแล้วสำหรับเขาเรียกว่า2 EP ก่อนนะ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่วันนี้เราจะมาดูรุ่นที่18กัน
ค่ะ
ว่ารุ่นที่18ครั้งที่18นั้นบรรยากาศในการรับปริญญาจะเป็นแบบไหนไปดูกันเลย
ไปเลย
เย้
ก็เปิดมาเหมือนเดิมนะคะก็จะเป็นอาคาร A1 แล้วก็ท้องฟ้าสดใสสวยงามเพราะว่าเป็นท้องฟ้าของบรรยากาศหน้าหนาว
ใช่สังเกตคือสี่คลิปที่ผ่านมาคืออากาศดีทุก
อืม
อากาศดี
คลิปเลยสัมผัสได้เนาะ
ใช่เห็นไหมว่า
นี่
เราจะมาเตรียมตัวกันตั้งแต่เช้ามืดเพราะว่าวันซ้อมใหญ่ใช่เราจะมีการถ่ายภาพบนสแตนนะเป็นรุ่นๆไป
ซ้อมใหญ่ใช่ไหม ซ้อมใหญ่
ใช
เราจะถ่ายกันตั้งแต่เช้าเลยนั่นเอง
่ นี่แสงสวยมากๆเลยนะคะตอนเช้า
เราก็จะมีมัสคอตนะฮะรวมไปถึงเราก็จะให้บัณฑิตทุกท่านเนาะเดินขบวน เหมือนวันจริงเลยนะฮะอันนี้ก็คืออันนี้วันซ้อมใหญ่
ซ้อมใหญ่
มีขบวนธง
ก็สามารถแต่งหน้าจัดเต็มมาได้เลยเพราะว่าวันนั้นก็จะเหมือนซ้อมใหญ่เหมือนวันจริงทุกประการเลย
จัดเต็มได้จัดเต็ม วันจริงทุกประการใช่สามารถ
อ่า นัดเพื่อนมาถ่ายรูปอะไรได้เนาะ
เพราะว่าใช่
ถ้าสมมุติว่าไม่สะดวกวันจริงอะไร
เพราะว่าช่างภาพเขาจะใช้รูปทั้งวันจริงและวันซ้อม
อ๋อ
รูปไหนที่แบบดูแล้วดีที่สุด
อ่า
อะไรแบบนี้
ก็คือถือว่ามีเวลาเนาะ2 วันนี้ก็คือ
2 วัน
ใช่ค่ะ
เอ้ยวันนี้ยังอยากแต่งโทนนี้หรืออีกวันนึงแต่งอีกโทนนึง <laughs> จะมีห่ลายโทนอะไรอย่างนี้
ใช แล้วสังเกตได้ว่ามหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นของเราจะใส่หมวกขึ้นรับปริญญานั่นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นก็ทำผมนะแล้วแต่เลยนะฮะแต่ว่าแบบให้ดูแบบ เหมาะกับหมวกที่ขึ้นรับให้มั่นใจที่สุด
แล้วก็ให้มั่นใจที่สุดเนาะเพราะว่าจะมีการก้มคำนับหรืออะไรยังไงก็จะได้
ใช่ ใช่แล้ว
มั่นใจแล้วก็จะได้ไม่ตก
ใช่
ใช่นี่แอบเห็นใบประกาศนะคะเป็นสี
ใบปริญญา
เป็นสีน้ำเงินนะคะเป็นสี
เป็นสีกรม
สีกรม
กรมท่านะคะเป็นสีของมหาวิทยาลัย
ใช่เราจะสังเกตว่านะครับใบปริญญาแต่ละใบก็จะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนเนาะก็จะถ้าเป็นโบสีทองจะเป็นเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
เนาะ
อืม
อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหม
โบสีใช่โบสีเงินจะเป็นเกียรตินิยมอันดับสองนั่นเอง
อ๋อ
ค่ะ
แล้วนี่ก็จะเป็นการ พิธีส่งบัณฑิตสู่คนสมบูรณ์
พิธี ใช่แล้ว
แต่ละปีก็จะมีกิมมิคแตกต่างกันไป
นี่ไง
เซอร์ไพรส์แตกต่างกันไปเลยแต่ปีนี้
ใช่
มีรอย
มีจุด
จุด
ยิ้มทาง
เทียน
เทียน
คณาจารย์เออ
นะโอ้
มีรอยยิ้มนะคะทางคณาจารย์ก็ต้อนรับนะคะแล้วก็รอส่งบัณฑิตอีกเช่นเคยนะคะ
ใช่
ทุก
เหมือน
เหมือนทุก
ท่าน
เดิมทุกปี
ปี
ย้ำได้เลยว่า
ใช่
งานนี้งานใหญ่ค่ะงานใหญ่
ใช่ค่ะ
ได้พบกับอาจารย์ผู้บริหารและคณาจารย์ทุกท่านแน่นอน
ใช่
ใช่เพราะเป็นงานใหญ่ของปีนะคะทุกท่านจะบุ๊กวันไว้เลยจะไม่มีใครแบบติดนัดอื่นแน่นอน
ใช่ <laughs>
นะคะ
พิธีนี้คือยังไงคือเราก็ขนาดเราเป็นอาจารย์ใหม่เนาะพี่จิมมี่เนาะเราก็อยากจะเข้าร่วมและเห็นบรรยากาศมาทุกปี
ค่ะ
อยากให้ถึงวันละ <laughs>
เนี่ยเขาจะแบบมีแบบ traditional อ่ะถึงยังไงก็แล้วแต่คือจะต้องมีแบบขบวนธงนำหน้านะคะเป็น traditional คือเป็น
อืม ใช่
signature ของมหาลัยเราอะนะคะจะไม่เหมือนกับที่อื่นเลย
แต่แอบไปซ้อมเต้นหรือยัง
ไม่บอกไม่บอกนี่อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนแอบแบบ
แอบไปซ้อมเต้น
<laughs>
อุบไว้ก่อนนะคะน่าจะมีแบบว่าเซอร์ไพรส์คอนเสิร์ตไอ
เฮ้ยคอนเสิร์ตก็ต้องวอร์มเสียงแล้ว
อืม
้
นะเออต้องวอร์มเสียง
นะ ไม่บอกเราจะอุบไว้ก่อนนะคะ
ใช่ นี่ก็เป็นการบูมของแต่ละคณะสาขานั่นเองนะจะบอกให้นะพี่บัณฑิตนะเตรียมแบงค์นะฮะแลกแบงค์กันมาเยอะๆนะจ๊ะ มาแจกให้น้องๆนะฮะหลังจากบูมเสร็จแล้ว
เผื่ออาจารย์ด้วยนะคะ
นี่
อยากได้สายสะพายอาจารย์อีฟ
เนาะ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนท้ายๆนั่นเอง้
ไอ
จบไปแล้วสำหรับครั้งที่ 18 นั่นเองเป็นไงกันบ้างบรรยากาศก็คงความสนุกเหมือนเดิม
อืม
ใช
ใช่แล้วมั่นแบบดีกรีความสนุกมันเหมือนแบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช
ใช่ หลากหลายด้วยเนาะหลากหลายแต่ละปีก็จะ
่ ใช่
มีอะไรเซอร์ไพรส์แตกต่างกันไปอย่างเงี้ยแล้วปีนี้ก็น่าจะสองรุ่นรวมสองรุ่นก็
ใช่ค่ะ
รวม 2 รุ่นถือว่าเป็น special เหมือนกันนะครับ
น่าจะ อืมใช่
ใช
เพราะและ
ใช่
่
ที่สำคัญเนื่องจากรวม 2 รุ่นมารับในปีนี้คนก็จะเยอะมากกว่าเดิม
อ
อ
นั่นเอง
ืม
ืม
นะคะอ่ะ ยังไม่หมดยังไม่พอบรรยากาศความ
ค่ะ
อืม
สุขยังครุกรุ่น เราจะให้ทุกท่านไปดูในของรุ่นที่ 19 ครั้งที่ 19 นั่นเองนะคะว่าภายในครั้งที่ 19 การรับปริญญาบรรยากาศจะเป็นแบบไหนและความสนุกสนานจะมีอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมไปชมกันเลย
อ่า
เย้
เย้
ก็จะเปิดมาเหมือนเดิมนี่เราก็จะมีการจัดใช่
ว้าวปีนี้มีดอกไม้ด้วยที่พื้น
เราจัด
นะคะ
นี่เห็นไหมซุ้มทุกอย่าง
คือซุ้มเป็นอะไรที่แบบว่า
สวย
เออมันสวยแล้วมันคือแต่ละปีก็แล้วแต่น้องเนาะ
มีธีม
ไม่เหมือนกันเนาะอืม
น้องเออน้องก็จะจัดโอ้ยอยากทำแนวนี้แนวนี้อะไร
นี่บัณฑิตช่วยกันแต่งตัว
รุ่นน้องแต่ละคนก็จะ
อ่ะปีนี้ใส่แมสนะเพราะว่าเริ่ม
ใช่ปีนี้ใส่แมส
มาเริ่มเป็นโควิด -19 ใช่ไหมเข้ามา
เริ่มโควิดอ่า
ตอนรุ่นที่19นี่โควิดมาเพราะว่าเราห่างหายไปเรา
อืม
งดไปปีหนึ่งนะปีที่แล้ว
ก็คือปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ก็เลยรวมสองรุ่น
อืม
ใช่
นี่บกมือบ๊ายบาย
เพราะว่ามันหนักเนาะโควิดหนักเราก็ไม่อยากจะให้มาเสี่ยงกัน
แบงค์เยอะมากเลยค่ะพี่
อืม
อ่าฮะ
ขา
เออพี่จิมมี่คือเล็งๆแต่แบงค์นะตอนเนี้ย <laughs>
ว้าว เงินสะพัดมากเลยค่ะเงินสะพัด
จริง
เล็งแต่แบงค์นะ
มากๆเลยวันนั้น
เนี่ยก็จะมีวงแห่แล้วแต่ใครจะจ้างมาก็แล้วแต่จ้างมาเลยนะฮะ
อืม
จัดเต็มจริง
นี่ก็จะเป็นการเดินขบวนขึ้นหอประชุมเหมือนเดิม จะสังเกตได้ว่านะขบวนธงเนี่ยถึงแม้แต่ว่าจะใส่แมสนะแต่ว่า
ยิ้มมันทะลุ
ใช่รอยยิ้มทะลุผ่านสายตาการแต่งหน้าก็จัดเต็มเหมือนเดิมเพราะว่าการที่เราจะขึ้นรับปริญญาในที่เราใส่หน้ากากเนี่ยเราจะมีการถอดหน้ากาก
<laughs>
ๆอืม
อนามัยนะฮะ เดี๋ยวเราจะสังเกตว่าเดี๋ยวเราขึ้นรับอะเราจะถอด เพราะฉะนั้นแต่งหน้าก็จัดเต็มมาได้เลยจ้ะ
อ่า
เพราะยังไงถ่ายรูปก็จะต้อง ถ่ายรูปก็คือก็ต้องถอด
ใช่ นี่ไงถอดแล้ว
อืม
อืม
บัณฑิตคนแรกขึ้นรับแล้ว นี่น่าจะเป็นเกียรตินิยมใช่ไหมคะคนแรก
ใช่ เราจะนี่เห็นไหมโบสีทองจะเป็นเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแต่ถ้าเปล่าๆนี่ก็จะเป็นทั่วไปเนี่ยโบสีทองอันดับหนึ่ง
อ๋อ
สีเงินจะเป็นอันดับสอง
ปีนี้นี่นั่งแบบเว้นระยะห่างด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็จะมีพิธีส่งบัณฑิตสู่คนสมบูรณ์เหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยอาจารย์เห็นไหมว่าปีนี้จะแตกต่างไปเพราะว่าเราใส่แมสกัน
อ่า
นี่ไง
แต่ก็สัมผัสได้ถึงรอยยิ้มที่อยู่ภายใต้หน้ากากนะ
ใช่
ใช่
คะ
ทุกคนมารอแบบมารอรับอ่ะคือยังไงก็แบบบัณฑิตคือพระเอกนางเอกของงานนะเนาะ
ใช่ ใช
อื่ม
นะคะ
คือเป็นงานที่ทุกคนคือเต็มที่จริงๆเนาะ
นี่วงเฮนี่ไง
นี่ มาแบบจัดเต็มอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครใครใคร
แอบเห็
<laughs>
อะ
นนะแอบเห็นนะเออ
แอบเห็นนะแอบเห็นนะใครอะ
เขาบอกว่าก็บรรยากาศมันสนุกไงเห็นไหมเออ
เออ
เออใช่
มัน
มันอดไม่ได้อ่ะ
อดไม่ได้เราต้องแบบจอยกับบัณฑิตด้วยอ่ะ
ใช่ เนี่ยดูไปก็ยิ้มตามไป
อืม
โหค่ะ
ซองแดงซองแดงค่ะ
ก็จบไปแล
ต้องไปหาสาขาจี
<laughs> มาทางนี้ค่ะ
้ว
น
ใช่
หาสาขาจีนนะหาซองแดง
อ่า
<laughs> ก็จบไปแล้วสำหรับครั้งที่ 19 นั่นเองเห็นไหมว่าบรรยากาศทุกสิ่งทุกอย่างก็มีความรักความผูกพันนะฮะ
<laughs> ใช่แล้ว อืม
จากทั้งผู้ปกครองทั้งเพื่อนทั้งรุ่นน้องรุ่นพี่ครูอาจารย์คณาจารย์ทุกท่านโอ
ค่ะ
ค่
ค่ะ
เคในวันนั้นนะฮะ
ะ
ก่อนที่ เราจะไปลำดับต่อไปเนาะก็อย่างที่บอกว่าการรับปริญญาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะมีข้อปฏิบัติ
อืม
อืมใช่
ค่ะใช่
เราจะ
ใช่ค่ะ
แล้ว
มีทั้งข้อปฏิบัติมีระเบียบการทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเดี๋ยวเราจะให้จิมมี่กับอีฟเนี่ยบอกบัณฑิตว่าในปีนี้เรามีข้อควรปฏิบัติยังไงบ้าง
ค่ะอืม
อ่า สำหรับบัณฑิตนะคะเราก็จะมีข้อปฏิบัติแล้วก็ข้อห้ามนะคะในเรื่องของการแต่งกายก่อนเลยนะคะสำหรับบัณฑิตที่สายตาสั้นหรือสายตายาวนะคะจะใส่แว่นมานะคะเราไม่ห้ามนะใส่แว่นได้นะคะ
อืม
ใส่แว่นได้
แว่นตานะคะเราก็ขอให้เป็นแว่นตาที่เป็นแว่นสายตาจริงๆเนาะแบบเรียบร้อยนะคะไม่ขอเป็น
อ่า แต่ว่าบางคน
แว่นอะไรนะแว่น
แว่น
แว่นแฟชั่นอ่ะ
ดำแว่นแฟชั่น
แว่นกันแดดแฟชั่นใช่ถ้าคือแต่ว่าถ้าบางคนเนี่ยคือเป็นแว่นสายตาแหละแต่ว่าออกแดดแล้วมันเปลี่ยนเฉดนิดนึงอันนี้
เป็นเฉดนิดนึงได้
อันนี้พอได้
ได้ค่ะเนาะเนาะเพราะว่าแต่ถ้าเป็นแว่นแฟชั่นแบบแว่นดำเลยเราขอ
อืม
ความร่วมมือว่าอย่าเพิ่งใส่เพราะว่าในการเดินขบวนอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราก็อยากให้ช่างภาพ
อย่าเพิ่งใส่ขึ้น อืม
อยากให้ทุกคนอยากให้น้องๆเห็นแววตาของเราความตื้นตันความดีใจความสุขที่ออกมาจากใบหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือแว่นกันแดดคืออย่าพึ่งนะคะในขบวนแล้ว
เห็น สีหน้าแววตา
ใช่
ก็ข้างบนนะคะ
อ่า ใช
ค่อยๆมาใส่ต่อนที่แบบรับเสร็จ่แล้วแล้วมาใส่
ใช
ใช่แล้ว
ด้านล่างก็ได้นะคะสำหรับแว่นกันแดด
อ่า สำหรับเอ๊ะใครบอกว่าหนูจะไม่ใส่แว่นได้ไหมคะอาจารย์หนูจะเป็นใส่คอนแทคเลนส์ได้ไหมคะอันนี้ใส่ได้นะแต่คอนแทคเลนส์เนี่ยเราขอนะคะเราขอเป็นคอนแทคเลนส์ใสหรือว่าสีธรรมชาตินะคะ
อืม
เราขอไม่ใส่ของงดเป็นสีสันฉูดฉาดนะคะ
งด ใช่แบบแฟชั่นสีแดงสีเขียวอย่างเงี้ย
เออ ใช่ที่แบบเป็นลายลายตาแมวอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะ
ตาแมวตาตุ๊กแกไม่ได้
นะคะ
ค่ะ
ไม่เอานะจ๊ะถ่ายรูปมาเดี๋ยวมันจะดูแปลกนะอืม
ใช่มันจะดูแปลกเนาะนะคะ
ค่ะ ใช
โอเค
ดูแบบไม่เรีย่บร้อย
ต่อไป
ในเรื่องของอ c เซสซอรีต่างๆนะคะ นาฬิกาข้อมือสร้อยคอสร้อยข้อมือต่างหู พวกนี้
อ่
อืม
นะคะที่มันวิบวับวิบวับนะคะ
า
เราของงดไปก่อนนะคะ ขอถอดนะคะไม่ใส่ขึ้นรับนะคะ แล้วก็
ใช่
ค่ะ
มือถือนะคะ เราก็จะขอให้ฝากไว้นะคะ
ฝากไว้ใช่ค่ะ
ไม่เอาเข้า ในพิธี
เพราะว่าแฟลชของช่างภาพจะยิงเขาจะยิงแบบสาดแบบ
นะคะ อืม
บุ่มมากอะพูดจริงๆถ้าเกิดว่าใส่ต่างหูใช่ไหม
ใช่ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยถ้าใส่ต่างหูเงินต่างหูที่มีเพชรหรืออะไรเงี้ย
อืม
มันจะ reflect เพราะฉะนั้นรูปจะออกมาไม่สวยและไม่เห็นหน้าเลย
แล้วครั้งเดียวอะเนาะครั้งเดียวเราก็แบบรูปออกมาแล้วคือมัน
อืม
reflect แล้วอย่างเงี้ยแล้วเราแบบย้อนกลับไปถ่ายอีกมันก็ไม่ได
มันไม่ได
ไม่ได้
้ใช
้อืม่
แล้วอืม
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ในเรื่องของมันจะมีห้องซ้อมย่อย
อ่า
อืม
นะคะ
ใช่เรื่องห้องซ้อมย่อยก็คือเวลาห้องซ้อมย่อยเนี่ยก็คือจะเป็นห้องที่
อืม
บัณฑิตทุกคนก็คือจะใช้ซ้อมรับแล้วก็เช็คชื่อใช่ไหมคะเช็คชื่อแล้วก็จะมีห้องอาจจะมีอาจารย์ที่ปรึกษาประจำห้องซ้อม
อืม
ใช่แล้ว
นะคะก็คือมีปัญหาอะไรอยากปรึกษาอะไรอยากถามอะไรให้ถามอาจารย์ประจำห้องซ้อมย่อยได้นะคะ
ใช่ค่ะ บัณฑิตที่มาลงทะเบียนเนาะวันที่ 24 25 เนาะต้องส่งผลตรวจ ATK นะคะเข้าไปในระบบลงทะเบียนแล้วระบบลงทะเบียนเนี่ยก็จะแจ้งนะคะห้องซ้อมย่อยของเราพร้อมกับเวลานัด
อ๋อ
เราจะมีบอร์ดติด
หมาย
ใช่
ตั้งไว้ให้
ใช่แล้วค่ะ
สามารถมาดูในบอร์ดได้ว่าตัวเองได้อยู่ห้องอะไรยังไงนะ
ใช
ค่ะ
คะรวมไปถึงใครที่ได้เกียรตินิยมก็จะมีห้องแยกไว้ให้ต่างหาก
่ ใช่แล้ว
อืม
ในเรื่องของเวลาเนาะก็ขอย้ำเตือนนะคะให้บัณฑิตเนี่ยมีความตรงต่อเวลานิดนึงนะคะมาตามนัดนะคะให้ตรงต่อเวลาเพราะว่าอาจารย์ประจำห้องซ้อมเขาก็จะเช็คชื่อนะคะจะเช็คชื่อบัณฑิตเลยนะคะเช็คชื่อเสร็จแล้วจะล็อกห้องด้วยนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครแบบมาไม่ทันมาสายอะไรเงี้ยจะถูกนำชื่อออกนะเพราะว่าชื่อเนี่ยมันจะ
ค่ะ อ่าเช็คชื่อ อ่า
อืม
ถูกนำไปเรียงในใบประกาศนียบัตรเนาะ
ใบที่เราจะรับจริงใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
อ่าใช่เพราะว่าถ้าสมมติว่าวันจริงอ่ะเรารับเนี่ยก็จะเป็นของเราเลยใช่ไหมคะจะไม่มีการว่าเอ้ยของเพื่อนข้างหน้าเอ้ยของเพื่อนข้างๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นของเรา
อืม ใช่แล้ว อืม ใช่
เพราะเขาจะเตรียมไว้เขาจะรันคิวไว้ให้
เลย อ่าใช่ใช่
ใช่ค่ะ ต้องตรงต่อเวลานะคะ ในเรื่องของของมีค่าเช่นเดียวกันนะคะ ทางมหาลัยฝากย้ำบัณฑิตนะคะ พี่ๆไม่ต้องเอาของมีค่ามาเยอะนะคะ ของอะไรที่มีค่าเนี่ยไม่ต้องเอามาเยอะเอามาเฉพาะของที่จำเป็นนะคะเพราะว่าในห้องซ้อมย่อยเนี่ยเราจะสามารถรับฝากของได้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะเฉพาะของที่จำเป็นเท่านั้น
อืม อ่า
เช่นแบบเอามือถืออะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เวลาที่เราซ้อมเนาะเราก็ มีการเดิน ถ้าเรามีการเดินออกจากห้องซ้อมเมื่อไหร่เราจะล็อกห้อง
ล็อกห้องทันทีแล้วก็ของสมมุติว่าพี่ๆอยากจะเอาของมาให้น้องรุ่นน้องหรือว่าเอาของมาให้อาจารย์เป็นการขอบคุณอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเอาวางไว้ที่ห้องซ้อมย่อยได้ก่อนแล้วเราจะล็อกห้องนะคะพอซ้อมเสร็จปุ๊บกลับมาก็ค่อย
ใช่ ล็อกห้อง อ่ะ
อืม
ค่อยเปิดพร้อมกันแล้วก็เข้าไปเอาขอ่งพร้อมกันค่ะ
ใช ใช่แล้วค่ะ
อืม
ก็ต้องย้ำเตือนนะคะ ในเรื่องของแบบอุบิเหตุนะอุบิเหตุเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นแบบเฮ้ยวันซ้อมนะคะ หนูสามารถมาซ้อมได้ แต่พอถึงวันซ้อมใหญ่วันจริงเนี่ย หนูอาจจะเกิดอุบิเหตุหรือว่าแบบเฮ้ยหนู
อืม
อืม
อาจารย์ขาหนูล้มค่ะ
เหตุการณ์ไม่คาดคิด
ขาแบบ
อ๋
มันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
ขาพลิกขา
อ
อืม
แพลงหรือว่าเดินไม่ได้ขึ้นมานะคะ หนูจะต้องแจ้งอาจารย์ประจำห้องซ้อมทันทีนะคะเพื่อที่อาจารย์เขาจะได้หาเขาเรียกว่าอะไรอะแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าให้นะคะ
อืม
แล้วก็ต้องฝากว่าเฮ้ยเวลาไปปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่
ใช่เราไปปาร์
นะ
า
ตี้
อย่าหนักเกินไปนะคะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีผลเนาะกลิ่นมันจะมีผลต่อ
<laughs> ใช่
ทั้งกลิ่นนะ
คนข้างเคียง
อ่า
คะทั้งสติอ่ะ
คนข้างเคียง
แล้วเราจะไม่
ใช่
อาจจะ
สดชื่นด้วยนะ
ใช่อาจจะเป็นลมก็ได้นะคะใครจะไปรู้ล่ะ
ใช่ อืม
อืมใช
อ่ะ
ถูกต้อ่งนะคะนี่ก็ต้องย้ำเตือนกับบัณฑิตไว้ด้วยนะคะ
อืม นอกเหนือจากนี้นะคะเราก็จะมีการถ่ายภาพรวมหรือรูปหมู่นั่นเอง
กำหนดการออกหรือยังคะพี่
ออกแล้วออกแล้ว
ใช่ไหม ออกแล้ว
อืม
จ้าออกแล้วจ้า
อ่า เรียงลำดับ
กำหนดการนะคะ
อืม
ลำดับแรกเลยนะคะ6โมงเช้านะคะจะเป็นคณะบริหารธุรกิจนะเพราะ
ธุรกิจ
ค่ะ
ว่าคณะนี้นักศึกษาเยอะนะคะ
อ่า
อืม
บัณฑิตเยอะนะคะต้องมาเป็นคณะแรกนะคะแล้วก็ลำดับถัดมาก็จะเป็นคณะวิทยาศาสตร์คณะนิเทศศาสตร์นะคะตามด้วยคณะบริหารรัฐกิจคณะศิลปศาสตร์นะคะแล้วก็ตามด้วยปริญญาโทบริหารการศึกษาประถมศึกษา
นิเทศศาสตร์
ตามด้วยคณะรัฐประศาสนศาสตร์และสุดท้ายเป็นคณะศึกษาศาสตร์นะคะยั่งไงก็ขอให้มาก่อนเวลานิดนึงนะคะ
ใช ใช่มาเช้าๆเพราะว่าอย่าบอกนะว่าเอ้ยลำดับเฮ้ยเราอยู่ลำดับที่6ค่ะเราเนี่ย
ค่ะ
อืม
จะมาเช้าทำไมไม่ได้นะจะบอกว่าการถ่ายรูปหมู่เนี่ยมันจะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละไม่ถึงกี่นาทีเท่านั้นเราก็จะเปลี่ยนกันขึ้นไป
อื ม อืม
ใช่วันนั้นคนเยอะด้วยที่จอด
ใช่ เขา ใช่
รถอะไรอีก
ใช่
เขาไม่ได้ถ่ายเขาไม่ได้ถ่ายเป็นบุคคล
นะคะ
อ่า
เนาะเขาจะถ่ายรวมเพราะฉะนั้นการถ่ายรวมเนี่ยเขาจะถ่ายเขาจะจัดแถวอะไรเนี่ยแป๊บเดียวเพราะฉะนั้นแค่ 6คณะเท่านั้นนะคะ6คณะเนี่ยเราใช้เวลาไม่นาน
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
มากันเช้าๆตรงเวลา6โมงเช้าเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
โอเคนอกเหนือจากนี้นะคะการถ่ายรูปหมู่เนาะเราก็ยังมีรวมไปถึงการจอดรถใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
การจอดรถใช่ก็คือ
อืม การจอดรถ
มีอยู่สองที่นะใช่ไหมคะสองที่
อืม สองที่สองที่นะคะ
อ่า
ผังการจอดรถของเรานะคะสามารถไปจอดได้นะคะฝั่งตรงข้ามของเราคือฝั่งเซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าเนาะลานจอดรถนะคะด้านล่างสามารถจอดได้ลานจอดรถในอาคารสามารถจอดได้แล้วเดินข้ามถนนมานะคะหรืออีก
ใช่ อืม
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งนิ่มซิตี้เดลี่นะคะ
ใช่ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามติดกันสนามกอล์ฟใช่ฝั่งหน้า
ที่เป็นสนามกอล์ฟอ่ะอืม
DHL นะคะสามารถที่จะจอดรถได้เลยณลานจอดรถด้านหน้านะคะแล้วเดินข้ามมานะคะแต่ว่าในมหาวิทยาลัยย้ำเตือนกันนิดนึงว่าที่จอดรถยนต์จะไม่มีนะคะจะ
โอเค นั่นแหละ
อืม
มีแต่ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะคะสามารถขับเข้าไปจอดทางด้านสนามบาส
สนามบาส
สนามบาส
ได้เลยนะ
อืม
ค่ะ
คะ
แล้วก็วางแผนการเดินทางให้ดีนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ถึงเราจะจัดวันเสาร์วันอาทิตย์นะวันซ้อมเล็กซ้อมใหญ่เงี้ยเขาเป็นวัน
อืม
เป็นวันหยุดอ่ะใช่ไหมใช่มันเป็นวันหยุดเพราะฉะนั้นการเดินทางถึงแม้ว่าเราจะมา
ใช่
ค่ะ
ตอนเช้าหรืออะไรเงี้ยรถจะติดนะเพราะว่าเราอยู่ใจกลางเมือง
อ่า
ใช่แล้ว
ที่ทำเลทองสี่แยก
ใช่ค่ะ
สนามบินนะเพราะฉะนั้นวางแผนกันให้ดีนะ
ใช่ค่ะ
ฝากการบ้านนิดนึงได้ไหมให้พี่
ฮะในการเดินทาง ได้
อ้าย
บัณฑิต
ใช่แล้ว
การบ้านพี่บัณฑิต อยากจะให้ไปซ้อม
ซ้อมคำกล่าวปฏิญาณนะ
ใช่แล้วก็เพลง
อืม
คะเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ
สรรเสริญใช่ค่ะ
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากรับเสร็จแล้วนะคะเราจะต้องมีการกล่าวคำปฏิญาณแล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะซึ่งไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะเราแอบมีโพยมาให้แอบ
เออโอเค
ใช่เรามีเขาเรียกว่าเรามีแผนเตรียมไว้ให้
มีโพยให้นะคะ
อ่
ใช
ไม่ต้อ
า
่นะคะ
งกลัวว่าแบบจะท่องไม่ได้อะไรยังไง
ใช่ถ้าบัณฑิตอยากจะทำการบ้านก่อนนะคะสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยเราจะมีแบบคำกล่าวปฏิญาณให้นะคะ
อืม อืม
ถึงเวลาแล้วจะต้องมีการท่องอย่างเสียงดังฟังชัดหนักแน่น
ฟังชัด พร้อมเพรียง
นะคะพร้อมเพรียงกัน
<laughs> ไม่ลิปซิง
เนาะ ไม่มีการลิปซิงนะ
<laughs> ค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
แบบงึมงำงึมงำไม่ได้นะไม่ได้นะ
โอเคทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็เป็นระเบียบนะคะเป็นระเบียบและเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นที่จะจัดในการรับปริญญาบัตรนั่นเอง
ค่ะ
อ่ะก่อนจะจากกันไปเราขอฝากอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะมีการจำหน่ายอะไรบ้างนะจิมมี่
เสื้อที่ระลึก
เสื้อที่ระลึก
เสื้อที่ระลึกนะคะ
นะคะแล้วก็แก้วน้ำนะคะพาคัพของ
ฟาครับฟาครับ
ฝาก
เรานะ
ฟา
ครับ
คะน
ครับ
นะคะอี่ย่าลืมนะเสื้อที่เราใส่วันนี้นะคะก็เป็นฟาทีเชิ้ตรุ่น New Gen นะคะก็จะเป็นสีกรมธาตุนะคะเป็นสี blue เนาะสดใสมากมายสดใสนะฮะ
แล้วก็แก้วน้ำถือว่าพี่บัณฑิตไปนั่งทำงานแล้วคิดถึง
อืม
ใช
มหาวิทยาลัยขึ้นมาก็เอาไป
่
ใช่
ชงมีแก้วน้ำ
เนาะ
แก้วน้ำอย่างดีเลยนะคะ
วางไว้ที่โต๊ะ ใช่
อ่า
รวมไปถึงใช่รวมไปถึงใครที่ยังแบบว่าอุ้ยสมัยฉันปีหนึ่งอ่ะเสื้อฉันตัวเนี้ยมันหายไป
ชงกาแฟ
อืม
ไหนอยาก
ใช
อ่ะ
จะได้มาใส่
่
มา
ใหม่
มาซื้อ
อ่า
นั่นก็
ได้นะ
มาหาซื้อได้
คือเสื้อฟราทีเชิ้ตรุ่น
คะ
วินเท
วินเทจนั่นเองนะครับเป็นใครที่เข้ามาในเรียนมหาลัยฟาร์อีสเทอร์นจะได้เสื้อตัวนี้เป็นตัวแรกเลย
จ
อ่าใช่ใช่
ใช่
เป็นเอกลักษณ์มากนะคะ
จำได้
reunion เนาะ reunion
เป็นการ reunion ไปในตัว
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ
เนาะโอเค
ค่ะ
สำหรับรายละเอียดต่างๆนะคะทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เนาะไปดูได้นะคะตามด้านล่างนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ IG Instagram รวมไปถึง YouTube นั่นเองนะคะสำหรับรายการ Far Fun React ของเรานะคะ EP หน้าจะเป็นการ React อะไรนั้นมาติดตามกันได้เนาะเราจะมีการ React ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตรายการอะไรที่มันเป็นกระแสเราก็จะมา React ให้ผู้ชมได้รับดูแล้วก็มีส่วนร่วมไปกับเราด้วย
อ่า
ค่ะ
ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ
ใช่ซึ่งเดี๋ยวเราก็นับถอยหลังเอาเนาะเดี๋ยวเราจะได้เจอ
อีกกี่วันเนี่ย
เอใช่อีกสองวันอีกสองวันจะถึงวันลงทะเบียนแล้ว
กัน ใช่ จะถึงวันลงทะเบียน
ใช่วันที่ 24
นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันในงานเลย
ใช
ใช่
อ่า
่
พวกเรารอกันเรารอทุกท่านอยู่ที่มหาลัยฟาร์อีสเทอร์นเนี่ยแหละอย่าลืมแลกแบงค์มากันเยอะๆนะจ๊ะ
อุ้ย
มาซื้อของที่ระล
<laughs> มา
ึก
ซื้อของที่ระลึก
ซื้อของที่
ไม่เอามา
ใช่ค่ะ
ระลึก มา มีการบูมใช่ไหมเราก็ต้องแจกให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นขวัญและกำลังใจ
เราเป็นคนกำลังใจก็อย่าลืมกันนะโอเคนะสำหรับก่อนจะจากกันไปนะคะขอให้บัณฑิตทุกท่านนะคะ
อ่า
รักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ เดินทางขอให้ปลอดภัยนะคะแล้วเรามาเจอกันในวันที่ 24 เป็นต้นไปในงานพิธีประสาทปริญญาบัตรมหาลัยฟาร์อีสเทอร์นของเราในครั้งนี้นะคะ วันนี้พวกเราทั้ง 3 คนนะคะ อาจารย์พี่อ่านจ้ะ
อาจารย์พี่จิมมี่ค่ะ
อาจารย์พี่อีฟค่ะ
ขอกล่าวขอบคุณและสวัสดีลาไปก่อนจ้า
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายแล้วเจอกัน
ะ